โอเคครับกราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับปาเต้นะวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาแนะนำก็คือแทงย้อนหลังดูย้อนหลังสีไม้และแทงตามนั่นเองเนาะโอเคครับผมมาดูในกราฟกันเลยนะครับผมมาดูในกราฟกันเลยนะเป็นน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงรอบนี้นะครับกราฟบอก ตารางกราฟนะครับบอกให้ไปที่น้ำเงินนะครับผมตารางกราฟบอกให้ไปที่น้ำเงินนะครับผม มาผมขอไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันเนาะขอไปที่น้ำเงินเลยแล้วกัน100 บาทนะครับผมโอเคมาตารางกราฟเข้ามาก็บอกให้ผมตัดเลยนะมาดูว่าจะตัดจริงไหมนะครับผมโอเค มาดูกันนะครับผมโอเค ของดีอยากบอกต่อนะครับไม่ดีไม่ต้องเอานะครับผมโอเคผมให้ฟรีๆนะใครอยากได้ฟรีๆแอดมาผมได้เลยนะครับผมจัดไปครับ โอเคครับผม K กับ3นะ KJ อย่างนี้ต้องคิวเข้าแล้วล่ะ โอเคมัน2แต้มครับผมถือว่าสวย โอเคครับผมเรา5แต้มนะ โอ้โหสุดจริงครับผมเข้ามาปุ๊บตารางกราฟบอกให้ตัดไปที่น้ำเงินนะครับผมเข้าจริงๆนะครับไม้แรกถือว่าเปิดสวยกันอีกแล้วนะครับผมมาดูในส่วนของรอบต่อไปนะครับเป็นแดง4นะครับแดง4นะครับกราฟบอกให้ไปที่แดงนะครับผมตารางกราฟบอกให้ไปที่แดงเนาะโอเคครับผมมาดูไปที่แดงเลยนะครับผมเอาใส่ไปที่แดง200 บาทนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้มาทดลองเล่นให้ดูนะครับผมมา ใครอยากได้นะครับผมอยากได้ตารางกราฟนี้นะครับผมแอดมาผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมส่งให้กันฟรีๆไปเลยนะครับผม แต่แคปหน้าจอนี้มาก็ได้นะครับแคปหน้าจอวิดีโอนี้มาแล้วบอกว่า ขอตารางกราฟนะครับผมตารางกราฟแทงย้อนหลังสีไม้นั่นเองเนาะโอเคครับผมมารุ้นกันเลยนะมานี้นะครับแดงตามตารางกราฟจะเข้าหรือไม่เข้านะโอเคครับผมมา โอเคครับผมหลับทั้งสองนะ KJ บล็อกโอ้โห1แต้มว่ะ โอเคครับมันหลับอย่างนี้ก็กินนิ่มๆด้วยสิกินไหมเรียบร้อยครับผม5-0เรียบร้อยครับผมไม้นี้เปิดอีกแล้วเปิดสวยอีกแล้วนะครับผมโอเค ครับผมมาดูในส่วนของเราต่อไปนะครับเป็นแดง2แดง2เห็นไหมครับแดง2น้ำเงิน1แดง1แดง2น้ำเงิน1แดง1กราฟบอกให้ไปที่น้ำเงินนั่นเองกราฟบอกให้ไปที่น้ำเงินนะครับผมขอแทงน้ำเงินไปที่ ขอแทงน้ำเงินไปที่300แล้วกันนะขอแทงน้ำเงินไป300โอเค มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมจัดไปครับผมมา อันนี้ผมมาเล่นให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับผมส่วนมากใครอยากถ้าใครอยากจะได้นะครับแอดมาผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับแคปหน้าจอนี้มาให้ผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมส่งให้ทันทีเลยนะโอเคครับผมมา โอ้โห5ว่ะ มันกี่แต้ม8มา ไพ่อย่างนี้ เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับผม9แต้มครับผมป๊อก9ครับผมเรียบร้อยตอนแรกผมคิดว่ามันจะป๊อก8นะโอเคเราป๊อก9ครับผมกินมาอีก1ไม้ก็เป็น3ไม้แล้วเนาะ ตามตารางกราฟนะครับผมไม่ได้สวนกราฟอะไรนะไม่ได้สวนตารางกราฟที่ผมทำมาเลยนะครับผมโอเคมารอบนี้ถ้าเป็นชนอย่างนี้นะครับผมเป็นชนอย่างนี้นะครับผมไม่แนะนำนะครับถ้ามันชน อย่างนี้นะครับผมไม่แนะนำเลยก็คือไม่ต้องแทงนั่นเองเนาะไม่ต้องแทงนะครับผม โอเคไม่ต้องแทงไม้นี้ผ่านไปเลยนะครับผม ถ้าแทงชนอย่างนี้นะครับเล่นค่อนข้างยากนะครับเราไม่รู้ว่ามันชนอะไรนะครับเป็นชนมันจะออกเป็นสีอะไรเนาะโอเคไม้นี้ก็ผ่านไปเลยได้เลยนะครับผมเราไม่ต้องรีบนะครับผม เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค มาไม้นี้ขอผ่านไปแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราได้กำไรอยู่นะครับผมได้กำไรมาก็เยอะพอสมควรนะครับผมเอามาแค่ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยเองนะ โอเค เนี่ยครับกราฟนี้เป็นชน3ไม้เลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมมาช่างมัน ใครอยากได้นะครับใครอยากได้เทคนิคนะครับผมใครอยากได้ตารางกราฟนี้นะครับผมแอดมาหาผมได้เลยนะครับแอดมาผมได้เลยผมจะส่งลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วแอดมาผมด้วยถ้าใครอยากได้ตารางกราฟนี้นะครับ บอกผมได้เลยนะครับบอกผมแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วทักมาหาผมแล้วก็ส่ง รูปมาให้ผมนะครับผมโอเคครับผมมา โอเคผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะเพราะกราฟมันค่อนข้างยาวนะครับผม ค่อนข้างยาวเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะใครอยากได้นะครับผมแอดมาผมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ